สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เรามาเช็คการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันเลยค่ะ ขอให้คุณได้รับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ขอเปิดสามใบก่อน ได้ไพ่ปู่ฤาษีนะคะ ได้ไพ่เชื่องช้า ได้ไพ่เย็นชานะคะ ต้องบอกว่าคุณเองอาจจะกำลังรู้สึกว่าเออชีวิตมันเหมือนหมุนวนเหมือนเข็มนาฬิกา เออมันติดลม มันเชื่องช้า มันไม่ได้ดังใจ มันช้าไปหมดเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้ดังใจ มันเหมือนมันติด มันวน มันโอ้โห มันเหนื่อยนะคะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ คุณเองนะคะกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโชคดีๆเข้ามานะคะ หรืออะไรก็ดีที่เหมือนเราถูกทรยศหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากคนเหล่านั้น ที่สำคัญนะคะ คุณจะไขว่คว้าสิ่งที่คุณปรารถนาได้สำเร็จ แต่คุณต้องกล้า move on นะคะ อะไรที่เหนี่ยวรั้งชีวิตคุณไว้ต้องกล้าปล่อยกล้าถอย กล้าวางก่อน เมื่อไหร่ที่คุณกล้าวาง คุณก็จะได้รับอะไรใหม่ ๆ ที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็ดีกับชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ ปิดท้ายด้วยการที่โอเคค่ะ เราอาจจะเคยทุกข์เคยเจ็บเคยช้ำเคยเศร้าเคยเหงาเคยเหนื่อย แต่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็นของชั่วคราวมันไม่ได้อยู่กับคุณตลอด ถ้าคุณกล้าปล่อยวางอย่างที่บอกนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากเรื่องนี้แล้วคุณจะได้รับอะไรใหม่ ๆที่ดีกว่าเดิม เพราะสิ่งที่คุณทำไว้ทุกอย่างนะคะ ผลที่เราทำไว้เราจะได้รับแน่นอนทั้งเรื่องดีๆนะคะ และเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันนะ ถ้าทำอะไรไม่ดีเราก็ได้รับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ ชีวิตทุกคนมีอุปสรรคค่ะ แต่คุณผ่านไปได้นะ ขอให้คุณมั่นใจและศรัทธาในตัวเองเยอะๆนะคะสวัส